ทุกคนรู้ไหมครับว่าช่องเก็บเพชรซับที่วันๆเอาแต่ลงรูปเด็กนั้นจริงๆแล้วเขาไม่ได้เปย์แต่อย่างไรแต่จริงๆแล้วผมแค่กำลัง ทดสอบสังคมอยู่ยังไงล่ะ
สวัสดีครับ
พี่ทำภาพนี้มาทำไม คนที่เขาชอบเขาเจ็บนะเจ็บอะไรวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันคอมเมนต์เฉลี่ยในช่องกูเหรอตอกตอก โคโคนะหรือโนโซมิอืมนายว่ายังไง
โคโคนะ
ทำไมถึงเป็นโคโคนะ
เพราะเขาเป็นแมว
นางไม่ใช่แมวซะหน่อยนางเป็น อืมมะพร้าว เอาว่าโนโซมิเด็กสน
โอเค
อืม
อืม
นายจะเลือกอะไรระหว่าง อืมเด็กติดเกมกับ หมอที่ใช้เลื่อยในการรักษา
เฮ้ยไม่สิเรียกชุดเมีย
ทำไมเหรอเจ้าเด็กน้อยขอให้ผลสิ
เพราะเขาน่ารัก
นายแน่ใจนะ
นายคงไม่ได้ชอบหัวชมพูหรอกใช่ไหม
นายแน่ใจนะ
ฉันแน่ใจเป็นอย่างนั้นแน่นอน
อืม นายแน่ใจจะมาเป็นฮิบิกิวะทะ คาซุสะ ร่างแบบบู <gasps> ร่างแบบบู
<laughs> ร่างแวววุบเลยนะนาย
เอ่อหนูชนะแมว
เออ